เต็มปากเลยครับ อายะ ว้าว หัวโต ก็ ตัวนี้ครับเป็น อ่า โดดจิ๋ว สีส้มนะครับผม ก็กัดเข้าไปเต็มปาก แบบนี้เลยครับแต่ว่าปลาเนี่ยค่อนข้าง หัวโตมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวก็จะปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวปลดก่อน ต้องใช้ครีมนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับโดดจิ๋ว สีส้มครับผม ก็ปลาหัวมันโตนะครับก็ปล่อยมันไป ครับสุดยอดครับ